หญิงตาบอดคนหนึ่ง อุ้มลูกเดินร้องเพลงข้างถนนกลางสายฝน ไม่มีใครรู้เลยว่าเธอคืออดีตภรรยาของมหาเศรษฐีผู้เคยทอดทิ้งเธอไป แต่เมื่อเขาเดินผ่านมา ทุกอย่างกลับพลิกจากน้ำตากลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้ทั้งเมืองต้องหยุดฟัง เกิดอะไรขึ้นในวันนั้น และเหตุใดเศรษฐีจึงคุกเข่าร้องไห้กลางถนนต่อหน้าเธอ เรื่องนี้คุณจะไม่มีวันลืมหลังได้ฟังจนจบ เสียงกีตาร์เก่าๆดังขึ้นกลางถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น หญิงตาบอดคนหนึ่งจับมือลูกเล็กไว้แน่น เสียงของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ร้องเพลงเบาๆให้ผู้คนที่เดินผ่าน เด็กน้อยยิ้มแม้เสื้อผ้าจะเก่าซอมซ่อ เหรียญไม่กี่เหรียญตกลงในถ้วยหน้าพวกเขา แสงแดดแผดเผาแต่หญิงคนนั้นยังยิ้ม มือของเธอสั่นน้อยๆขณะลูบหัวลูก ในขณะเดียวกันรถหรูคันหนึ่งจอดนิ่งตรงหัวมุมถนน ชายในสูทราคาแพงเปิดกระจกมองภาพนั้นนิ่งงัน เสียงเพลงนั้น มันคุ้นหูเหลือเกิน หัวใจของเขาเต้นแรง ดวงตาจับจ้องไปยังใบหน้าที่แม้จะเปลี่ยนไปแต่เขาจำได้ ริมฝีปากของหญิงตาบอดคนนั้น มีรอยยิ้มที่เขาเคยเห็นในวันแต่งงาน มือของเขาสั่น ลมหายใจติดขัด ไม่ติ่ง เสียงเบาแทบไม่หลุดจากริมฝีปาก ชายหนุ่มลงจากรถ ก้าวเท้าอย่างช้าๆ ทุกก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ หญิงตาบอดเงยหน้าขึ้นตามเสียงฝีเท้า ดวงตาที่มืดบอดแต่กลับเหมือนมองทะลุเข้าไปในใจของเขา เด็กน้อยกระตุกแขนแม่ แม่ เขามองเราอยู่ เสียงนั้นทำให้หัวใจชายคนนั้นแทบหยุดเต้น เขาทรุดตัวลงตรงหน้าเธอ เสียงสะอื้นดังขึ้นกลางความเงียบของถนน น้ำตาหยดลงบนพื้นซีเมนต์ หญิงตาบอดขมวดคิ้ว เหมือนจำเสียงร้องไห้นั้นได้จากอดีตอันไกล เธอยื่นมือออกมา ปลายนิ้วแตะลงบนใบหน้าเปื้อนน้ำตา คุณ คือ เสียงสั่นสะท้านในลำคอของเธอ ก่อนที่เขาจะจับมือเธอแน่น ฉันขอโทษ หญิงคนนั้นนิ่ง ราวกับเวลาได้หยุดหมุนในวินาทีนั้น เสียงรถวิ่งผ่าน เสียงผู้คนคุยกันเบาๆ แต่ไม่มีเสียงใดดังไปกว่าความเงียบในใจของทั้งสองคน เธอยิ้มจางๆ ฉันไม่เห็นคุณ แต่มองเห็นสิ่งที่คุณเป็นแล้ว ชายคนนั้นหลับตา น้ำตาไหลไม่หยุด เด็กน้อยเงยหน้ามองชายแปลกหน้า ก่อนเอ่ยเสียงใสว่า ลุงร้องไห้ทำไมครับ เสียงใสของเด็กชายเหมือนมีดเล็กๆที่กรีดกลางหัวใจของเขา มือของชายคนนั้นสั่น แต่ก็พยายามยิ้มทั้งที่มุมปากเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลุง แค่ดีใจที่ได้เจอแม่ของหนูอีกครั้ง เด็กน้อยมองงงๆ ก่อนจะหันไปหามารดาที่นั่งเงียบ หญิงตาบอดยกมือขึ้นแตะหัวลูก ไหว้เขาสิลูก เด็กน้อยพนมมือ สวัสดีครับคุณลุง เสียงนั้นทำให้ชายคนนั้นน้ำตาร่วงอีกครั้ง เพราะดวงตาจมูกและรอยยิ้มของเด็ก เหมือนเขาในวัยเยาว์ไม่มีผิด หัวใจเขาแทบแตกสลาย หญิงตาบอดได้ยินเสียงสะอื้นนั้นอีกครั้ง เธอขมวดคิ้ว คุณร้องไห้เพราะอะไร ฉันไม่อยากให้คุณสงสารเรา ชายคนนั้นกลืนก้อนสะอื้น ไม่ ฉันไม่ได้สงสารฉันแค่เสียใจ เสียใจ เสียใจที่เคยทิ้งเธอไป หญิงคนนั้นนิ่งงัน ริมฝีปากซีดสั่น เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆราวกับพยายามฟังให้แน่ใจ คุณ คือเขาจริงๆหรือ ชายคนนั้นพยักหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันคือคนที่เคยสาบานว่าจะดูแลเธอตลอดชีวิต แต่กลับปล่อยมือเธอในวันที่เธอต้องการที่สุด ลมหายใจของหญิงตาบอดหนักขึ้น ภาพความทรงจำเก่าผุดขึ้นในหัว คืนวันที่เขาจากไปโดยไม่เหลียวหลัง วันที่เธอล้มลงร้องเรียกชื่อเขาในความมืด วันที่สายตาเธอมืดสนิทเพราะอุบัติเหตุหลังจากนั้นไม่นาน ฉันรอคุณ อยู่นานมากเสียงเธอสั่นเหมือนจะขาดใจ ชายคนนั้นทรุดลงคุกเข่าอีกครั้ง ฉันโง่ ฉันขี้ขลาด ฉันหนีเพราะกลัวความจริงกลัวจะรับผิดชอบกลัวจะจนเหมือนเธอ แต่วันนี้ฉันถึงเข้าใจว่าความจนที่แท้จริงคือหัวใจที่ว่างเปล่าโดยไม่มีเธอ หญิงตาบอดเงียบ แต่หยาดน้ำตาเริ่มไหลช้าๆจากดวงตาที่ไร้แสง เด็กน้อยมองแม่แล้วจับมือเธอแน่น แม่ เขาคือพ่อเหรอครับ หญิงคนนั้นสะอึก เธอกัดริมฝีปากแน่น ไม่กล้าตอบ แต่ชายคนนั้นกลับพูดออกมาแทน ใช่ พ่อเอง เด็กน้อยเบิกตากว้าง เขาก้าวเข้ามาช้าๆก่อนโผล่เข้ากอดชายคนนั้นเต็มแรง ชายคนนั้นอุ้มเด็กไว้แน่น ร้องไห้เหมือนเด็กเล็กที่หลงทางกลับบ้าน พ่อขอโทษ พ่อขอโทษนะลูก หญิงตาบอดได้ยินเสียงนั้น หัวใจของเธอเต้นแรง ทั้งโกรธทั้งเสียใจทั้งคิดถึง เธอพูดเสียงแผ่ว คุณไม่รู้หรอกว่าฉันต้องผ่านอะไรบ้าง คืนที่หนาวที่สุดฉันอุ้มลูกนั่งข้างถนนไม่มีข้าวไม่มีผ้าห่ม มีแค่เพลงที่ร้องเพื่อไม่ให้ตัวเองร้องไห้ ชายคนนั้นสั่นสะท้าน มองรอยแผลบนมือของเธอ มองเท้าที่แตกจากการเดินเท้าเปล่า เขาไม่อาจพูดอะไรได้นอกจากเสียงสะอื้นที่หลุดออกมา ตอนนั้นฉันคิดว่าฉันจะตายแต่ลูกนี่แหละทำให้ฉันยังหายใจ เสียงของเธอสั่นจนแทบขาดใจ เด็กน้อยมองแม่ด้วยน้ำตาไหล ชายคนนั้นเกื้อมมือไป แต่หญิงคนนั้นถอยเล็กน้อย อย่าแตะฉันเลย เธอยิ้มทั้งน้ำตา ฉันให้อภัยคุณแต่ฉันไม่อยากย้อนกลับไปอีกเพราะฉันไม่ต้องการเห็นอีกสิ่งใด แม้แต่เงาของความเจ็บปวดนั้น ชายคนนั้นนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงลมพัดผ่านเสียงเพลงของหญิงตาบอดยังคงดังเบาๆ แต่คราวนี้ ทุกถ้อยคำของเพลงกลับเหมือนมีหนามทิ่มแทงหัวใจของเขาไม่หยุด เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มองภาพแม่ลูกกอดกันท่ามกลางเสียงรถที่แล่นผ่าน ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ แสงสีทองอาบร่างของทั้งคู่ราวกับสวรรค์กำลังมองลงมา เสียงเพลงของหญิงตาบอดยังดำเนินต่อ เธอร้องด้วยเสียงที่สั่นเครือ แต่ทุกถ้อยคำมีพลังของความเข้มแข็ง ชายคนนั้นยกมือขึ้นปิดหน้า น้ำตาไหลอาบนิ้วมือไม่หยุด เขาอยากจะพูดอยากจะขอโอกาส แต่ทุกคำกลับติดอยู่ในลำคอ หญิงคนนั้นนั่งนิ่ง ใบหน้าเปื้อนเหงื่อและน้ำตา แต่กลับสงบอย่างประหลาด คุณไม่ต้องพูดอะไรอีก เธอเอ่ยเบาๆ เพราะฉันได้ยินทุกอย่างแล้ว จากเสียงหัวใจคุณ ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น สายลมพัดกลิ่นฝุ่นและกลิ่นควันรถเข้าจมูก แต่ในความปนเปื้อนของเมืองเขากลับได้กลิ่นหอมจางๆที่คุ้นเคย กลิ่นเดียวกับในวันที่เธอยังมีชีวิตที่สดใส กลิ่นของดอกมะลิที่เธอมักทัดหูเสมอ ฉันไม่เคยลืมคุณเลย เขาพูดเสียงสั่น แต่คุณลืมตัวเองไปนานแล้ว เธอตอบเบาๆ คำพูดนั้นแทงเข้าไปในอกเหมือนคมมีด เขาหยิบซองเงินจากกระเป๋าเสื้อ ยื่นให้เธอด้วยมือที่สั่น เอาไว้ใช้เลี้ยงลูก อย่างน้อยให้ผมทำอะไรสักอย่าง หญิงคนนั้นส่ายหัว ไม่ต้องหรอกค่าเงินนั่นมันไม่ชำระความผิดในใจคุณได้ เขาชะงัก มือที่ถือซองเงินค้างอยู่กลางอากาศ สิ่งที่ฉันต้องการมีอย่างเดียว เธอกล่าวช้าๆ อย่าให้ลูกต้องรู้จักคำว่า ถูกทิ้ง แบบที่ฉันรู้จักอีกเลย คำพูดนั้นทำให้เขาทรุดตัวลงอีกครั้ง น้ำตาไหลไม่หยุดเหมือนเด็ก เขาพูดเสียงสั่น ผมจะไม่หนีอีกแล้วผมสาบาน หญิงคนนั้นเงียบ เอื้อมมือไปแตะหัวลูกเบาๆ อย่าสาบานกับฉัน จงสาบานกับลูกของคุณ เด็กน้อยมองหน้าพ่อ พ่อจะอยู่กับผมตลอดไปใช่ไหมครับ เสียงนั้นทำให้หัวใจชายคนนั้นแทบแตกสลาย เขาพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ใช่ พ่อจะอยู่กับลูกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หญิงคนนั้นยิ้มจางๆ ถ้าอย่างนั้นฉันก็สบายใจแล้ว เธอเริ่มเก็บของเก่าๆรอบตัว เสียงเหรียญกระทบกันเบาๆ ชายคนนั้นมองภาพนั้นด้วยสายตาสั่นไหว หัวใจเต้นช้าลงราวกับกลัวว่าทุกอย่างจะหายไป เขาเอ่ยขึ้น ผมจะหาที่พักให้ ให้ลูกได้เรียนให้คุณได้รักษาตา หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆ สายตาฉันไม่ต้องรักษาหรอกค่ะเพราะตอนนี้ฉันมองเห็นแล้ว ชายคนนั้นชะงัก มองเห็น ใช่ ฉันมองเห็นความจริงในหัวใจคนมองเห็นความรักของลูกมองเห็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตโดยไม่ต้องใช้ดวงตาเลย เขานิ่งไป คำพูดของเธอเหมือนคำสอนจากฟ้า ฝนเริ่มโปรยเบาๆ กลิ่นดินเปียกลอยขึ้นในอากาศ หญิงตาบอดยกหน้าขึ้นรับหยดฝน เด็กน้อยหัวเราะเสียงใส ชายคนนั้นยืนมองภาพนั้น น้ำตาไหลปนกับฝน เขาค่อยๆเดินเข้าไป ยื่นร่มให้เธอ แต่เธอส่ายหน้า ไม่เป็นไรค่ะ ฝนพวกนี้ชะล้างได้ทุกอย่างแม้แต่ความเสียใจของเรา ชายคนนั้นค้างอยู่ตรงนั้น มองเธอกับลูกเดินไปกลางสายฝน เสียงเพลงของเธอยังคงดังต่อ ท่ามกลางฝนที่ตกหนักขึ้นทุกที เสียงร้องของเธอไม่สั่นอีกต่อไป มันแน่วแน่แข็งแรงและเต็มไปด้วยชีวิต ชายคนนั้นยกมือปิดหน้า แต่คราวนี้เขายิ้มทั้งน้ำตา เพราะเขารู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเคยทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง แต่มันคือหัวใจทั้งหมดของเขาเอง ฝนเทกระหน่ำหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนก้องไปทั่วถนน คนเดินต่างรีบหลบเข้าที่พัก มีเพียงสามร่างเล็กๆที่ยังอยู่กลางสายฝน หญิงตาบอดเด็กชายและชายผู้ร่ำรวยในสูทเปียกชุ่ม เขามองตามเธอที่ค่อยๆก้าวไปทีละก้าว มือหนึ่งจับลูกอีกมือถือกีตาร์เก่า ทุกก้าวของเธอช้าแต่มั่นคง ราวกับเธอไม่กลัวสิ่งใดอีกแล้ว ชายคนนั้นยืนอยู่ที่เดิม เท้าของเขาเหมือนติดตรึงไว้กับพื้น ทุกหยดฝนที่ตกกระทบหน้ารู้สึกเหมือนเป็นการลงโทษจากฟ้า ภาพในอดีตผุดขึ้นทีละภาพ วันที่เขามีทุกอย่างในชีวิต บ้านหลังใหญ่รถหรูงานเลี้ยงหรูหรา แต่หัวใจกลับว่างเปล่า และวันนี้ เขาเห็นความสุขแท้จริงอยู่ตรงหน้ากลางถนนสายเล็กๆ หญิงตาบอดหันหน้าไปทางที่เขายืนอยู่ แม้เธอมองไม่เห็นแต่ราวกับรู้ว่าเขายังอยู่ที่นั่น กลับเถอะค่ะเสียงของเธอเบาแต่หนักแน่น ชีวิตของคุณยังมีทางต้องไปต่อ เขาเดินเข้าไปใกล้ แล้วทางของคุณละ หญิงคนนั้นยิ้มจางๆ ฉันก็มีเหมือนกันค่ะเพียงแต่เป็นทางที่ต่างออกไป คุณจะไปไหน ทุกที่ที่มีเสียงเพลงของฉันกับลูก ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงสั่นเครือ ขอผมได้ช่วยได้อยู่ใกล้ได้ชดใช้บ้าง เธอส่ายหน้าเบาๆ คุณไม่ต้องชดใช้ให้ฉันหรอกค่ะแค่ใช้ชีวิตต่อไป โดยไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นก็พอ แต่ผมอยากอยู่ข้างคุณอยากดูแลคุณอยาก เธอยกมือขึ้น คุณเคยทิ้งฉันในวันที่ฉันมองเห็น เสียงของเธอสั่น ตอนนี้ฉันมองไม่เห็นแต่ฉันกลับมองเห็นหัวใจคุณชัดกว่าครั้งไหนๆ เขานิ่งไปน้ำตาเอ่อเต็มดวงตา หญิงคนนั้นเกื้อมมือออกมา แต่ที่หน้าอกของเขาเบาๆ หัวใจคุณยังเต้นอยู่ นั่นแหละคือโอกาส เธอหันหลังเดินต่อ เสียงฝนดังขึ้นเรื่อยๆ เด็กน้อยวิ่งนำหน้ายกกีตาร์เก่าไว้เหนือหัวแม่ ชายคนนั้นยืนมองภาพนั้น จนเงาของทั้งคู่จางหายไปในม่านฝน เขายืนอยู่กลางถนน รู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าที่ค่อยๆเติมเต็มด้วยบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเงินทอง เขาหันกลับไปที่รถ เปิดประตูแต่ไม่เข้าไป ในกระจกสะท้อนใบหน้าเขาเอง เปียกชุ่มเต็มไปด้วยรอยน้ำตา นี่สินะโฉมหน้าของคนที่เพิ่งเริ่มเข้าใจความรัก เสียงของตัวเองดังเบาๆจนแทบไม่ได้ยิน เขาถอดเสื้อสูทออก วางไว้บนกระจกหลังรถ ปล่อยให้ฝนซัดแรงขึ้น บนท้องถนนเสียงกีตาร์ของหญิงตาบอดยังเล็ดลอดมา แม้ห่างออกไปมากแต่เขายังได้ยินทุกถ้อยคำของเพลง เป็นเพลงเดียวกับวันที่เขาทิ้งเธอไว้เมื่อหลายปีก่อน แต่วันนี้ทุกถ้อยคำเปลี่ยนไป ไม่มีความเศร้า ไม่มีความโกรธ มีเพียงเสียงอบอุ่นที่เต็มไปด้วยการให้อภัย เขาหลับตายืนฟังอยู่นาน จนเสียงนั้นจางหายไปพร้อมสายฝน แต่ในใจของเขา เสียงนั้นจะไม่มีวันหายไปอีก เพราะในที่สุด เขาเพิ่งมองเห็นเหมือนเธอ มองเห็นด้วยหัวใจ ไม่ใช่ดวงตา และในค่ำคืนนั้น เมื่อเมืองเริ่มเงียบลง ชายผู้เคยร่ำรวยที่สุดในเมือง กลับเดินเท้าเปล่าไปตามถนนเปียกฝน มองหาหญิงตาบอดและเด็กชายคู่นั้น ไม่ใช่เพื่อขออภัยอีกครั้ง แต่เพื่อจะได้อยู่ใกล้ความจริง ที่เขาเคยหนีมาตลอดชีวิต เสียงฝนค่อยๆเบาลง แต่ละหยดที่ตกลงบนถนนยังคงสะท้อนแสงไฟสีส้มจากเสาไฟริมทาง เมืองทั้งเมืองเงียบ มีเพียงเสียงรองเท้าที่กระทบพื้นเปียกของชายคนหนึ่ง เขาเดินช้าๆก้าวอย่างระมัดระวังราวกับกลัวจะทำลายความทรงจำที่ยังหลงเหลืออยู่ในอากาศ ทุกก้าวของเขา เต็มไปด้วยภาพจำในอดีต รอยยิ้มของหญิงคนนั้น เสียงหัวเราะของเธอในวันที่ยังมีชีวิตที่สว่าง และเสียงร้องไห้ของเธอในวันที่เขาหันหลังจากไป ตอนนั้นเขาเลือกความร่ำรวย เลือกชื่อเสียง เลือกสังคมที่ยกย่องเขา แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าทุกสิ่งที่เลือกนั้น มันคือการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ตอนนี้เขาเหลือเพียงความเงียบ และความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจอย่างช้าๆ เขาเดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงซอยเล็กๆที่มีแสงจากหลอดไฟดวงเดียว ที่ปลายซอยนั้นมีเสียงกีตาร์ดังแผ่วเบา เสียงนั้นอ่อนโยน เหมือนสายลมพัดผ่านหัวใจ เขารู้ทันทีว่าเป็นเธอ ชายคนนั้นหยุดอยู่ที่ปากซอย มองเห็นหญิงตาบอดนั่งอยู่ใต้ชายคาเก่าๆ เด็กชายหลับอยู่ข้างๆกอดกีตาร์ไว้แน่น เธอยังคงร้องเพลง ช้า นุ่ม เศร้า แต่มีความสงบอย่างลึกล้ำในน้ำเสียงนั้น เขาก้าวเข้าไปใกล้ทีละนิด เธอได้ยินเสียงฝีเท้าก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย คุณกลับมาอีกแล้ว เขานิ่ง ยิ้มทั้งน้ำตา ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่หนีอีก แล้วคุณจะทำอะไรล่ะ ในเมื่อสิ่งที่ฉันต้องการที่สุดมันไม่ใช่เงินไม่ใช่ชื่อเสียงไม่ใช่คำสัญญา ผมรู้ เขาตอบช้าๆ แต่ผมจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพื่อแก้ตัว แต่เพื่อเรียนรู้ที่จะรักแบบที่คุณรัก เธอเงียบไปชั่วครู่ เสียงฝนหยุดตกเหลือเพียงกลิ่นดินชื้นอบอวลในอากาศ ชายคนนั้นค่อยๆนั่งลงตรงข้ามเธอ เอื้อมมือไปรับกีตาร์ที่อยู่ข้างเธอ นิ้วของเขาสั่นเมื่อแตะสาย เสียงแรกที่ดังขึ้นเบาและไม่ชัด แต่หญิงคนนั้นกลับยิ้ม ยังจำได้สินะ ผมจำได้ทุกอย่าง เสียงของเขาแผ่วลง โดยเฉพาะเสียงของคุณในวันที่เราร้องเพลงด้วยกันครั้งสุดท้าย หญิงคนนั้นพยักหน้า เพลงนั้นมันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง และจะเป็นตอนจบของผมด้วยเขาพูดเบาๆ เธอหัวเราะในลำคอ ไม่มีตอนจบหรอกค่ะถ้าใจยังไม่หยุดเต้น เขาหยุดดีดกีตาร์ มองหน้าเธอที่แม้มองไม่เห็นแต่แววหน้านั้นสงบเหลือเกิน ฉันอยากให้คุณรู้ เธอพูดต่อ ว่าฉันไม่ได้เกลียดคุณอีกแล้ว เพราะคนที่ฉันเคยรัก ไม่ใช่คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ แต่คือคนที่อยู่ในอดีตคนที่ฉันปล่อยไปแล้ว คำพูดนั้นแทงเข้าไปในใจเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่หนี เขานั่งนิ่งฟังเสียงลมหายใจของเธอ เสียงหายใจที่ช้าสม่ำเสมอเหมือนจังหวะของหัวใจที่ยอมรับความจริง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง แสงแรกของวันใหม่เริ่มลอดผ่านเมฆ ผมขออยู่เงียบๆตรงนี้ได้ไหม ถ้าคุณไม่ทำให้เสียงเพลงของฉันหายไปก็อยู่ได้ เขายิ้ม งั้นผมจะอยู่เงียบๆ เขานั่งฟังเธอร้องเพลงต่อ เสียงของเธอก้องสะท้อนในหัวใจ เวลาผ่านไปช้าๆ ผู้คนเริ่มเดินผ่าน บางคนหยุดฟังบางคนโยนเหรียญลงในถ้วย แต่ชายคนนั้นไม่สนใจใครอีกแล้ว เขานั่งอยู่ตรงนั้น เหมือนกำลังสวดมนต์ในบทเพลงของเธอ จนพระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวง เธอวางกีตาร์ลงขยับลูกให้ตื่น เด็กชายลืมตาขึ้นเห็นชายคนนั้นยังอยู่ตรงหน้า คุณลุง ยังไม่กลับเหรอครับ ยังหรอกลูก เขาตอบพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เพราะลุงเพิ่งเริ่มกลับมาหาตัวเอง หญิงตาบอดได้ยินก็ยิ้มบางๆ งั้นคุณก็ไม่ต้องรีบไปไหน แต่ถ้าอยากอยู่ตรงนี้ต้องยอมจนเหมือนฉันนะ เขาหัวเราะเบาๆ ผมจนมานานแล้ว แต่เพิ่งรู้วันนี้ว่าความจนที่แท้จริงคือการไม่มีหัวใจให้รัก หญิงคนนั้นพยักหน้า งั้นเราก็เหมือนกันแล้ว เสียงกีตาร์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดี่ยวของหญิงตาบอด แต่เป็นเสียงสองของชายที่เคยจากไป สองเสียงประสานกัน อบอุ่นอ่อนโยน จนผู้คนที่เดินผ่านต้องหยุดฟัง ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวระหว่างพวกเขาเคยเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ในเช้าวันนั้น สิ่งที่ทุกคนได้ยิน คือเสียงเพลงของการให้อภัย เสียงเพลงที่เกิดจากหัวใจสองดวง ที่เคยแตกสลาย และเพิ่งกลับมาร้องพร้อมกันอีกครั้ง แสงแดดเช้าเริ่มส่องลอดผ่านหลังคาเก่าๆ อบอุ่นจนเห็นไอไหลขึ้นจากพื้นเปียกฝนเมื่อคืน หญิงตาบอดยังนั่งอยู่ตรงนั้น กีตาร์อยู่บนตัก เสียงของเธอยังคงสั่นเล็กน้อยแต่มีพลังในทุกถ้อยคำ ชายคนนั้นนั่งอยู่ข้างๆ เงียบแต่รอยยิ้มของเขามีบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความสงบ ผู้คนเริ่มมาหนาแน่นขึ้น บางคนหยุดฟังบางคนถ่ายคลิปเก็บไว้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าผู้ชายในเสื้อเปียกนั้นเคยเป็นมหาเศรษฐีที่ใครๆพูดถึง หญิงตาบอดร้องเพลงถึงแสงที่ไม่มีดวงตาเห็น เสียงเธอสั่นสะเทือนใจ เหมือนกำลังเล่าชีวิตของตัวเองผ่านทุกตัวโน้ต เด็กชายตบมือเบาๆตามจังหวะ ใบหน้าเขาเปื้อนรอยยิ้มไร้เดียงสา ชายคนนั้นหลับตา ฟังเสียงของทั้งคู่ ในหัวเขาได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเองชัดเจน มันคือเสียงที่เขาไม่เคยฟังเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมา เสียงที่บอกว่า ตอนนี้นายมีชีวิตจริงๆแล้ว หญิงตาบอดหยุดร้องพักหนึ่ง ยกมือขึ้นหาน้ำดื่ม ชายคนนั้นรีบช่วยจับขวดส่งให้ ปลายนิ้วของทั้งสองแตะกันเบาๆ เธอชะงักแต่ก็ไม่ดึงมือกลับ เธอยิ้มจางๆ คุณยังอยู่สินะ ผมจะอยู่ตรงนี้ตราบใดที่คุณยังร้องเพลง แล้วถ้าวันหนึ่งฉันหยุดร้องละ เขามองหน้าเธอ แม้เธอจะมองไม่เห็นแต่เขารู้ว่าเธอกำลังมองตรงมาที่หัวใจของเขา งั้นผมจะร้องแทนคุณ หญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของเธอเหมือนเสียงลมอ่อนๆที่พัดผ่านในเช้าอันสงบ คุณไม่เปลี่ยนเลย เธอพูดช้าๆ ยังพูดเหมือนเมื่อก่อนแต่ฉันได้ยินว่าครั้งนี้คุณพูดด้วยหัวใจ เด็กชายยิ้มกว้าง แม่ครับวันนี้เรามีเพื่อนเล่นเพิ่มอีกคนแล้วนะ เธอลูบหัวลูก ใช่ลูก เพื่อนเก่าที่เพิ่งกลับมา ชายคนนั้นก้มหน้าลง เสียงหัวเราะของเด็กและเสียงพูดของหญิงคนนั้นไหลเข้าหูเขาเหมือนบทเพลงที่เขาอยากฟังไปตลอดชีวิต ช่วงบ่าย แดดแรงขึ้น ผู้คนบางตาลง เหลือเพียงทั้งสามนั่งใต้เงาไม้ใหญ่ หญิงตาบอดนั่งเงียบ มือหนึ่งลูบสายกีตาร์ไปมา คุณรู้ไหม เธอพูดเบาๆ ตอนที่ฉันมืดบอดฉันเคยกลัวว่าจะไม่เห็นลูกโตขึ้น แต่พอลูกเริ่มร้องเพลงได้ฉันถึงรู้ว่าฉันไม่ต้องเห็น ฉันก็รู้ว่าเขามีความสุข ชายคนนั้นฟังอย่างตั้งใจ น้ำตาเอ่อขึ้นในตาอีกครั้ง คุณเข้มแข็งเหลือเกิน ไม่หรอกค่ะฉันแค่เรียนรู้จะอยู่กับความมืด แต่ความมืดของฉันยังดีกว่าความมืดในใจของคนบางคน เขานิ่ง คำพูดนั้นไม่ใช่คำต่อว่า แต่มันคือความจริงที่อ่อนโยนที่สุดที่เขาเคยได้ยิน ผมอยากให้คุณเชื่อ เขาพูดเสียงแผ่ว ผมจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีก ผมจะไม่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยไม่มีความหมายอีก หญิงคนนั้นยิ้ม ถ้างั้นก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนสิคะ สิ่งเล็กๆ ใช่ ยื่นมือไปช่วยคนที่ไม่มีใครเหมือนฉันเหมือนลูกเหมือนทุกคนที่คุณเคยมองข้าม เขาพยักหน้า ผมจะทำ อย่าแค่พูดนะ เธอตอบพร้อมหัวเราะเบาๆ ฉันไม่เห็นแต่ฉันฟังออกว่าคำไหนมาจากใจจริง ชายคนนั้นหัวเราะตาม คราวนี้มันมาจากใจจริงที่สุดในชีวิตผม เด็กชายหยิบกีตาร์ขึ้นมาดีดสายเบาๆ เสียงใสนั้นดังก้องกลางอากาศร้อน พ่อครับ เราร้องเพลงด้วยกันไหม เขามองหน้าเด็กคนนั้น หัวใจแทบละลายกับคำว่าพ่อที่หลุดออกมาจากปากเล็กๆนั้น เขาพยักหน้า แน่นอนครับ ลูก เสียงเพลงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ทั้งสามคนร้องด้วยกัน เสียงนั้นผสมกันอย่างลงตัวจนแม้แต่ลมก็หยุดฟัง ผู้คนที่เดินผ่านต่างยิ้ม บางคนยื่นเงินให้ บางคนแค่ยืนฟังอย่างเงียบงัน แต่ไม่มีใครรู้ว่า เบื้องหลังเสียงเพลงนั้นคือเรื่องราวของการสูญเสีย ของการให้อภัย และการกลับมาพบกันอีกครั้งของหัวใจที่เคยแตกสลาย เมื่อเพลงจบ เธอวางกีตาร์ลง ยิ้มให้เขาอย่างสงบ คุณรู้ไหม อะไรเหรอ วันนี้ฉันมองเห็นโลกชัดกว่าทุกวันเลย เขาจับมือเธอไว้แน่น แล้วผมก็เพิ่งมองเห็นหัวใจตัวเอง ครั้งแรกเหมือนกัน หญิงคนนั้นหัวเราะ งั้นเราก็ไม่ต้องกลัวความมืดอีกต่อไปแล้วสิ ชายคนนั้นยิ้ม ใช่ เพราะตอนนี้เรากลับมาอยู่ในแสงเดียวกันแล้ว เสียงลมพัดผ่าน กลิ่นดอกมะลิที่เธอทัดหูโชยมาอ่อนๆ เขาหลับตา ยิ้มทั้งน้ำตา และในเช้าวันนั้น ชายที่เคยเป็นมหาเศรษฐีกลายเป็นเพียงผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่ได้เรียนรู้ว่า ความรักแท้ไม่ต้องมองเห็น แค่รู้สึกด้วยหัวใจก็เพียงพอแล้ว ยามเย็นของวันนั้น ท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นทองอมส้ม เสียงกีตาร์ดังแผ่วอยู่ใต้แสงสุดท้ายของวัน หญิงตาบอดนั่งพิงกำแพงเก่า ลูกชายซบอยู่บนตัก ชายคนนั้นนั่งข้างๆยิ้มเงียบๆ ไม่มีคำพูดมากมาย มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นสอดจังหวะกับสายลม หญิงคนนั้นพูดเบาๆ บางทีสิ่งที่เราค้นหามาตลอดไม่ได้อยู่ไกลเลย เขาหันมามอง อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เธอยิ้ม อยู่ในใจ ที่เรียนรู้จะให้อภัย เด็กชายลุกขึ้นยืน มองท้องฟ้าที่เริ่มมืด แม่ครับ ดาวออกแล้ว หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น แม้มองไม่เห็นแต่เธอรู้สึกถึงแสงของมัน แม่เห็นแล้วลูก เห็นด้วยหัวใจของแม่เอง ชายคนนั้นมองภาพนั้นน้ำตาเอ่อเต็มตา แต่คราวนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า มันคือหยดน้ำแห่งความสงบ เขายกมือขึ้นกุมมือของเธอไว้แน่น ขอบคุณที่ยังให้ผมมีโอกาสได้กลับมา หญิงคนนั้นยิ้มบางๆ ทุกคนล้วนหลงทางได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้ากลับมา เสียงกีตาร์ดังขึ้นอีกครั้ง เพลงสุดท้ายของวันนั้นไม่ใช่เพลงแห่งความเศร้า แต่เป็นเพลงแห่งการเริ่มต้นใหม่ เมื่อท้องฟ้าคลึ้มมืด และลมเย็นพัดผ่าน ทั้งสามคนยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องการคำสัญญาใดอีก เพราะในที่สุด อดีตที่เคยเจ็บปวด ได้กลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนแผ่วเบา ที่หลอมรวมเป็นบทเพลงของความเข้าใจ หญิงตาบอดยกหน้าขึ้นยิ้มอย่างอ่อนโยน ชีวิตไม่ต้องมีแสงก็สวยงามได้ถ้าเรามีหัวใจที่ยังมองเห็น ชายคนนั้นพยักหน้า และผมจะมองโลกด้วยหัวใจแบบคุณจากนี้ไปตลอดชีวิต เสียงสุดท้ายของกีตาร์ค่อยๆจางลง เหลือเพียงความเงียบสงบที่อบอุ่น และเมื่อคืนมาถึง แสงดาวบนฟ้าส่องลงมาบนทั้งสามคน ราวกับฟ้ากำลังยิ้มให้กับพวกเขา เรื่องราวของหญิงตาบอด ชายผู้เคยหลงทาง และเด็กน้อยผู้เป็นแสงสว่างในความมืด จบลงอย่างเรียบง่าย แต่สวยงามที่สุด เพราะมันจบลงในการให้อภัยและความรักที่มองเห็นด้วยหัวใจ